ฝนธนสุนทรเพลงนี้ละกันนะคะ นึกถึงเพลงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่ดีเจกรองแก้วพฤกษาศิลป์นะคะ ท่านเป็น ระดับปรมาจารย์ก็ว่าได้นะคะ สาวองครักษ์ รู้จักเพลงนี้ก็เพราะท่านนะคะ เคยฟังสถานีวิทยุ AM นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทราบว่าท่านยังดำเนินรายการวิทยุนะคะ แล้วก็ออกอากาศในเขตของภาคกลางเนี่ยหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับแฟนรายการของพี่ดีเจกรองแก้วพฤกษาศิลป์ สาวองครักษ์ก็เป็นแฟนคลับของพี่เช่นกันนะคะ กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้ ดีเจสาวองครักษ์นะ ดีเจตัวเล็กๆ <laughs> แล้วก็ความสามารถเล็กๆคนนี้ได้มีโอกาสได้รู้จักเพลงที่ไพเราะแล้วก็ยิ่งใหญ่ของคุณฝนธนสุนทรเพลงนี้นะคะ ด้วยความรักแล้วก็เคารพพี่กรองแก้วพฤกษาศิลป์ด้วยความจริงใจนะคะ โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าอยู่กับรายการของดีเจโชคชัยทองศักดิ์ วันนี้สาวองครักษ์ลาไปแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ
อยากให้เธอนั้น ดูฉันไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าวันหนึ่งคนข้างๆ หมดรักแล้วเดินจากไป เธอก็จะทุกข์คล้ายถูกใครมาควักใจ เหมือนฉันแทบขาดใจตาย เพราะเธอจากไปวันนั้น แผ่นฟ้าผืนน้ำจะไม่ดูงามเหมือนเก่า หลังใจถูกความหมองเศร้า กร่อนให้ร้าวลงทุกวัน น้ำตาจะไหล ท่วมใจด้วยความร้าวราน เหมือนชีวิตเจอทางตัน ในวันเขาทิ้งเธอไป เจอกับตัวเอง วันใดเธอคงจะรู้ ว่าเจ็บที่ฉันทนอยู่ มันทรมานแค่ไหน เป็นห่วงถึงเตือน ให้เตรียมทางออกหัวใจ ถ้าเขาไปมีรักใหม่ จะได้ไม่เจ็บเท่าฉัน อยากให้เธอนั้น ดูฉันไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าวันหนึ่งคนข้างๆ ไม่เหลือซึ่งความผูกพัน ความเจ็บความเหงา จะเข้ามารุมเล่นงาน แม้หลับก็ทรมาน เหมือนฉั นในวันขาดเธอ เจอกับตัวเอง วันใดเธอคงจะรู้ ว่าเจ็บที่ฉันทนอยู่ มันทรมานแค่ไหน เป็นห่วงถึงเตือนให้เตรียมทางออกหัวใจ ถ้าเขาไปมีรักใหม่ จะได้ไม่เจ็บเท่าฉัน อยากให้เธอนั้น ดูฉันไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าวันหนึ่งคนของเขา ไม่เหลือซึ่งความผูกพัน ความเจ็บความเหงา จะเข้ามารุมเล่นงาน แม้หลับก็ทรมาน เหมือนฉันในวัน ขาดเธอ
คุณกำลังฟังวทท Center Radio FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดอ่างทอง ข่าวสารสาระความบันเทิงแบบครบวงจร